สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2bBocha เด็กบ้านดินค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราจะมารีวิวหนังสือด้านหลังกัน เดี๋ยวจะให้น้องโบชานะคะ เลือกหนังสือมาหนึ่งเล่มว่าอยากรีวิวเล่มไหน อ้าวเลือกเลยค่ะลูก โอ้โห
เลือกเล่มสัตว์ค่ะ
โอ้โห เหมือนรู้อยู่แล้ว เหมือนรู้อยู่แล้วเลยนะ มีอยู่ในใจอยู่แล้วเลยนะ เมื่อเช้าบอกว่าวันนี้จะรีวิวหนังสือการสงสัยคิดไว้แล้วแน่เลยว่าอยากรีวิวเล่มไหนใช่ไหม
ไม่ได้คิดว่า
ไม่ได้คิดไว้ แต่พุ่งเป้าไปเลยเล่มนี้เลยนะ พอหลายๆท่านเห็นที่โบชาเลือกมานะคะ
โอเค
เป็นหนังสือ encyclopedia ภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ อาจจะสงสัยว่าน้องเนี่ยอ่านเข้าใจและรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ อย่างที่หม่ามี้เคยบอกในคลิปก่อนๆค่ะว่าที่บ้านเรานะคะ ไม่ได้จำกัดอายุการอ่านหนังสือของน้องค่ะ และพ่อแม่นะคะ หรือผู้ปกครองที่บ้านมีหน้าที่อ่านหนังสือให้น้องฟังนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อน้องมีความสนใจหรือความชอบ อยากรู้อยากเห็นในหนังสือเล่มไหนนะคะ ที่มีในบ้าน น้องสามารถหยิบมาอ่านได้เสมอค่ะ หรือแม้กระทั่งออกไปข้างนอกนะคะ บางครั้งน้องไปเห็นนิตยสารหรือแม้กระทั่งแผ่นพับ น้องอยากอ่านน้องสนใจ เราก็สามารถอ่านให้ฟังได้เช่นกันค่ะ เมื่อราคาหนังสือที่น้องโบชาเลือกมานะคะ จะเป็นของสำนักพิมพ์ DK ค่ะ เป็นหนังสือ Knowledge Encyclopedia Animal นะคะ ก็จะเป็นสารานุกรมสัตว์นั่นเองในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย นี่คือสารบัญนะคะ สารบัญเขาจะแบ่งหมวดตามสีไว้เลย ด้านในเวลาเราอ่านเนี่ยเขาก็จะมีสีตามอย่างนี้นะคะ ดูตามหมวดได้เลยเช่นกัน ส่วนตัวมองว่าสารบัญที่เป็นสีแบบนี้นะคะทำให้ง่ายต่อการค้นหาด้วยนะ แล้วก็วิธีเขียนสารบัญของเขาเนี่ยตัวหนังสือชัดเจน ส่วนตรงสารบัญด้านข้างนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้จะมี scale size อยู่ค่ะ ก็คือคอยบอกนะคะว่าคนที่เขาเอามาไว้เทียบหรือมือหรือนิ้วเนี่ยเป็นขนาดประมาณเท่าไหร่ เพราะในเล่มนะคะเขาจะมีขนาดคนขนาดมือขนาดนิ้วเทียบกับสัตว์ต่างๆ ให้ดูค่ะ เข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ นี่เปิดมาโอ้โห ภาพ บางภาพนะ จะเป็นภาพที่ใหญ่ บางภาพนะคะ ก็จะเป็นภาพที่เล็กลงมาหน่อย เดี๋ยวนี่ ก็จะมีภาพเล็กๆ ทุกภาพทั้งเล่มนี้นะคะ จะเป็นสีทั้งหมดเลย คมชัดสวย เห็นชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีนี่มีรูปอยู่ตรงนี้นะคะ เปรียบเทียบขนาดให้ดู รวมไปถึงรายละเอียดของแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ ถิ่นที่อยู่ขนาด แล้วก็จุดเด่นของเขานะคะ มีทุกตัวเลย อย่างเรื่องเต่าตัวนี้นะคะ มีรูปใหญ่ขนาดใหญ่เลยเต็มสองหน้า แล้วก็จะมีบางอันจะมีเห็นด้านในอย่างนี้นะคะ
ว่าเต่าขยับอย่างไร
ใช่ว่าเต่าขยับอย่างไร นี่บางอันก็จะมีกะโหลกให้ดู มีรูปถิ่นที่อยู่อาศัยให้ดู นะ
บางอันก็จะมีรูปต่อสู้ได้ด้วยนะคะนี่
บางอันมีรูปต่อสู้ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไปนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ให้เห็นให้เด็กๆได้ดูง่ายเลยอย่างเช่นอันนี้เนาะก็เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะก็จะเห็นประหลอดเป็นสีฟ้าอย่างนี้แล้วก็ว่าออกลูกเป็นไข่นะคะแล้วก็ตั้งอย่างเช่นเป็นนกประหลอดก็จะเปลี่ยนไปนะคะก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นประหลอดก็จะเป็นสีแดงไข่ลักษณะเป็นแบบไหนถิ่นที่อยู่ยังไงนะคะแล้วก็มีรูปแบบขนหรือผิวหนังแบบไหนนั่นเองซึ่งเรามองว่าสัญลักษณ์พวกนี้นะคะทำให้เด็กๆเข้าใจและอ่านง่ายมากขึ้นค่ะส่วนด้านบนนี้นะคะให้เห็นเป็นตัวหนังสือเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ต่างๆของสายพันธุ์นั้นๆที่อยู่ในแต่ละหน้านั่นเองค่ะ รวมไปถึงฝั่งนี้นะคะเขาก็จะแบ่งหมวดไว้ด้วยค่ะว่าเป็นหมวดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นสัตว์กินเนื้อนะคะส่วนข้อมูลด้านในที่เห็นเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะเป็นคำศัพท์ที่อ่านง่ายเข้าใจง่ายค่ะทำให้เราสามารถอ่านแล้วก็อธิบายลูกๆได้ง่ายมากขึ้นแล้วเด็กๆยังสามารถเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆได้ด้วยค่ะ หลังจากที่ดูหนังสือเล่มนี้โดยรวมไปแล้วนะคะเชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆท่านจะเห็นว่าเอ๊ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีข้อมูลน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยคุ้มกับการลงทุนในการซื้อมาให้น้องๆอ่านค่ะแต่สำหรับเด็กๆแล้วเด็กๆจะคิดยังไงคะกับการอ่านหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวลองไปถามน้องโบชากันว่าน้องโบชารู้สึกอย่างไร
หนูรู้สึกว่าอันนี้ เรา หนูไม่รู้ก็จริงว่า เนี่ย ทั้งในโลกนี้มีสัตว์กี่ตัวมีกี่ชนิด อันนี้ก็สร้างความรู้ได้ว่า มันอยู่ที่ไหนเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลือดเย็นตับไตไส้พุงอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จะรู้ว่าแต่ละประเทศ ทั้งประเทศของเรา มีสัตว์ตั้งหลายชนิดเรารู้ได้ว่า ทั้งประเทศทั้งโลกมันมีสัตว์เยอะแยะให้เราได้มองหาอย่างตอนเด็กๆนะก็เคยเจอยีราฟมาจับยีราฟยีราฟเหมือนจะดูดมือด้วยตอนนั้นน่ะก็ แล้วอีกตอนนึงก็เจอหิน หอย
อ๋อพิพิธภัณฑ์หอยหิน150
ด้วย
ล้านปีเหรอลูก
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ที่ซิคาเบทาว
พีจีคาวบอยเท้า
ก็เป็นสัตว์ ชื่อว่าม้านกกระจอกเทศด้วย สัตว์หลายอย่างเลยเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะ
งั้นหมายความว่าสรุปว่าถ้าโบชาพอโบชาได้อ่านเล่มนี้แล้วหมายความว่าโบชาได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่มีอยู่ในโลกมากขึ้นรวมไปถึงข้อมูล ภายในอย่างเช่นกระดูกตับไตไส้พุงแล้วก็ถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างนี้ถูกต้องไหมลูก
ถูกต้องค่ะ
แล้วมามีถามหน่อยค่ะแล้วโบชานะชอบหนังสือเล่มนี้เพราะอะไร
เพราะมันให้ความรู้สัตว์
อ๋อเพราะมันให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์เยอะ เพราะโบชาชอบสัตว์เหรอคะลูก
ชอบหนูรักสัตว์ค่ะ
อ๋อ หนูก็เลยอยากรู้เพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหมคะ
มันมีแป๊บนึงได้ไหม
นะแม้กระทั่งน้องโบชายังอ่านไม่ออกนะคะต้องเป็นแบบนี้อ่านให้เสมอๆแต่น้องโบชาก็สามารถดูรูปแล้วก็เข้าใจได้นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้เราแค่อธิบายเบื้องต้นนะคะว่าสัญลักษณ์ต่างๆค่ะใช้งานยังไงและมันคืออะไรค่ะน้องก็สามารถดูได้ด้วยตัวเองได้ยาวๆเลยเนาะใช่ป่ะโบชาก็ชอบเอามาดูอยู่
ใช่ อย่างเรื่องทองแดงมันไม่บอก
คลิปนี้นะคะเป็นการรีวิวหนังสือเล่มแรกของพวกเรานะคะอาจจะมีขาดตกบกพร่องข้อมูลในส่วนไหนไปบ้างนะคะท่านใดนะคะอยากรู้ข้อมูลในส่วนไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวหนังสือเล่มอื่นๆตรงนี้นะคะจะค่อยๆรีวิวออกมาเรื่อยๆเช่นกันค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปอ่านหนังสือเล่มนี้กันก่อนละกัน ถ้าใครชอบชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ก็ดูว่าหม่ามี
ได้
จะลืมไหม
ถ้าน่ะไม่บอกมีอ่ะโหพูดไปตั้งเยอะไม่ได้กดอัด
ดึก
อ๋อชอบสามอย่างโอเค
ใช่แล้วก็อย่างอื่นก็ชอบด้วยนะ
อ๋ออย่างอื่นก็ชอบด้วยแสดงว่าชอบทุกอย่างในเล่มนี้เลยแหละหมามีว่า ต้องถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบดีกว่าไหมหมามี
ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้แล้วก็ชอบตัวนี้